ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ แต้มที่สี่สิบสามนะครับผม เรียบร้อยครับผมแต้มที่สองครับ แต้มที่สี่สิบสี่ สุดจัดครับพี่น้องคารมครับที่เด็ดที่เด็ดพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ผู้ติดตามและอาจารย์ ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันอีกคือเก่านะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม พ้อกับผมคือเก่า หมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักในนกเขาใหญ่น้ำกันนะครับ เมื่อนี้ครับ หลังเลิกงานนะครับผม กะ ออกมาปลานะครับ กับผ้าเจ้ากวนอูจูเนียร์นะครับผม ออกมาเล่นปลานะครับ กับพอมีเวลานะครับผม กะสีหาหมองใส่นะครับผม เพราะว่าเวลาหน่อยแล้วครับ นี่ก็ สี่หาโมงแล้วนะครับผม กะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันกะ รุ่นและรับชมไปน้ำกันได้นะครับผม ติดตามรุ่นและรับชมได้นะครับ กันเรียบร้อยนะครับผม จักขันจักกุกโบหูเลยนะครับใส่ ข้าวเดียวนะครับผม มาเร็วนะครับผม กะ เดี๋ยวสิพาไปดูตัวตนกันนะครับ ถึกนิ้วนะครับผมพี่น้อง นั่นนะครับ สองนิ้วนะครับผม โอ้ใจคักนะครับพี่น้อง นี่นะครับ แต้มที่สี่สิบสามนะครับผม นี่นะครับ กวนอูจูเนียร์หมานย่ำแรงๆนะครับผม นี่นะครับไล่นะครับผม หน้าตานะครับ นี่นะครับ จักเสียงไหน จักเฮ็ดจังไดนะครับผม นะครับ มันๆครับพี่น้อง นี่นะครับ เบื้องไล่ใกล้ๆชัดๆนะครับผม หอบนะครับห่อนดิ้นบินไกลนะครับผม มันๆครับผม ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต้มที่ สี่สิบสามนะครับผม เวลามันเหลือนะครับเดี๋ยวสิใส่อีกจักตั้งนะครับผม การรุ่นต่อไปได้นะครับผม เรียบร้อยครับผมแต้มที่สองครับ แต้มที่สี่สิบสี่ สุดจัดครับพี่น้องคารมครับที่เด็ดที่เด็ดพี่น้อง อู้ คูอ่างสับอ่างนะครับผม โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย โดนๆสิได้พ่อนะครับ นี่นะครับผม จากกุกบงหูนะครับตัวนี้ แต่ว่าเฮ็ดโอ้ยเฮ็ดดีซะเหลือเกินพี่น้อง เต็มคอครับเต็มคอ พี่น้องเอ้ย ได้ที่เด็ดแล้ว นี่นะครับ จัดว่าเฮ็ดดีแห้งครับนกตัวนี้ เสียงกลางๆนะครับผม มีซอนมีสับอ่างนะครับแล้วก็คู่อ่างหลายน้ำนะครับผม นี่นะครับ สั้นพี่น้องสั้น เอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้อง สั้นเบิดครับว่าแต่สีบโลงมันคำนะครับผม นี่นะครับ คารมจัดนะครับผมตัวนี้ เพิ่งพี่น้อง เห็นป่ะครับ เต็มคอนะครับผม แต้มที่สี่สิบสี่นะครับมือนี้ <laughs> ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องโดนโดนสิพ่อครับ หนาห่อนน้ำ ติดต่ออยู่ใสแหละพี่น้องจังสีพ่อจังสีจังเทือนะครับ โอ้ ไล่กับบ่ปันไดนะครับไล่ ก็ถือว่าใส่ได้นะครับ นี่นะครับผม จักกุกโบหูนะครับ หูว่าแต่เฮ็ดนี่เฮ็ดคักเลยล่ะครับผม เพิ่นไปโตอยู่ครับก่อนสิถือตัวแรกนะเพิ่นไปแล้วนะครับผม แต่ว่าตัวตัวที่ได้แต้มแรกนะลงก่อนนะครับผมก็เลยขยับเข้ามา นี่นะครับ เบิ้งพี่น้อง นี่นะครับ ที่เด็ดครับที่เด็ดที่เด็ด โอ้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 ที่เด็ดนะครับผมเด็ดเต้นไส้กล้องเทือที่สองแล้วนะครับ ตัวแรกนั่น อ่า เฉลยของเพชรคูขันนะครับ ตัวนี้กวนอูจูเนียร์นะครับผม ที่เด็ดพี่น้องที่เด็ด ข้ามกับพ่อข้ามได้พี่น้องเบิง ข้ามสุดปุดสองขางคือกันนะครับคุณ นี่นะครับ เฮ็ดดี มันมันพี่น้องสองแต้มนะครับมื้อนี้ แต้มที่สี่สิบสามกับแต้มที่สี่สิบสี่ยามมื้อแรกนะครับผม มันมันพี่น้อง เดี๋ยวเก็บนกใส่ถุงก่อนนะครับผม เดี๋ยวสีโมให้ฟังต่อว่าเป็นจังไดนะครับ เก็บนกเข่าถุงแล้วนะครับผม สองแต้มนะครับผม นี่นะครับ ตัวหนึ่ง เห็นเบิดนะครับเฮ็ดจังไดอีกตัวหนึ่ง บ่รู้เรื่องนะครับผม ไอตัวแต้มที่สองนี่ มันสิมาลงแล้วล่ะครับแต่ว่าตัวแรกถือก้อนนะครับผม นี่นะครับเป็นมาต้นบกต้นนี้นะครับผม ผมก็ใส่อยู่ระหว่างต้นบกกับต้นพอกนี่นะครับ เพิ่นมาสู่แล้วนะครับเห็นค่าร่มแล้ว ผมก็นั่งอยู่พูนนะครับอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ เพิ่นก็มา นี่แหละครับต้นต้นพอกนี่นะครับ เพิ่นก็ลงถือก้อนนะครับตัวแต้มแรกนะบ่รู้ว่าเฮ็ดจังไดนะครับแต่ว่าเพิ่นนี่เฮ็ดอยู่ต้นบกนี่นะครับ บัดนี้ผมก็เก็บนะครับ ผมก็ย่างมานี่แหละครับมาใส่นี่นะครับผม นี่ ผมก็ไปหลี่อยู่ เถียงหน้าเพิ่นนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดไส้อยู่นี่นะครับผม เฮ็ดไส้อยู่ต้นไม้สามสี่ต้นเรียงกันนี่นะครับโอ้ยเห็นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยจนสั่นเบิดนะครับ ว่าแต่สิบ่ลงมันคำนะครับเพิ่นก็ปืดมานี่แหละครับนี่มาต้นบกนี่ ต้นเพิ่นเคยมานี่ครับ โตโดนนะครับเฮ็ดโดนนะครับผมกวนอูกับ คุ้มเจ้าเอาคือกันนะครับผม คำแล้วเนาะครับพี่น้องย่านบ่ลงนะครับ นี่นะครับ ผลสุดท้ายก็ลงนะครับผมตามในคลิปเลยนะครับ ผู้อ้างหลายอยู่นะครับตัวนี้สี่หาค่ำอยู่พี่น้อง ที่แน่ๆนี่คาล่ม นาเลี้ยงที่สุดเลยนะครับผมนกตัวนี้มีขัดมีหนุนนะครับผม แต่ว่าสีขยันซ่อนเป็นพิเศษนะครับผมมีสับอ่างน้ำนะครับมีสับอ่างน้ำแล้วก็มีคู่อ่างนะครับ แต่เสียอย่างเดียวผมบ่ฮู้ว่านกขันจะกุกนะครับผมเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดมากเห็นเพิ่นเฮ็ดเลยนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดใส่ก็ ว่าได้เพิ่นสิลงแล้วนะครับผมนั่นต้นบกนะครับผม ผมก็ใส่อยู่พุ่นนะครับ มาโตมาหยังว่าแต่เสร็จ ตัวแม่ลงก่อนแต่ว่าโตโตที่ถึงนั่นจักบินมาได้ใสลงไปเลยนะครับผมลงไปกับยางคู่ตามคลิปเลยนะครับหมานหมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ จัดว่าเด็ดอยู่นะครับ สองแต้มย่ามแรงๆนะครับผม เฉลยวันสงกรานต์นะครับ กะ เฉลยที่สี่สิบสองนั่นกะปล่อยเนาะครับเนาะมันคิดว่าเป็นตัวแม่นะครับผม กะ กับกับประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับพ่อได้คุยพ่อได้โม่พ่อได้ลุ่นไปน้ำกันนะครับผม กะโดนๆสิมีการดีใจถ้าพ่อนกดีๆเฮ็ดดีๆถือใจนะครับผมโดยเฉพาะคู่อ่างครับผมเป็นคนมักนกคู่อ่างเป็นพิเศษนะครับผม กะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำนะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองกูขันของเฮานี่แหละครับผม ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยนะครับช่วงเทศกาลวันหยุดนี่นะครับผมเดินทางกลับภูมิลำเนาก็ให้ปลอดภัยมีโชคมีชัย เดินทางกลับเข้าไปทำงานก็ขอให้มีโชคมีชัยนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ เบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปได้นะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผมหมานสองแต้มครับ จบการโม่พี่น้อง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษเองครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม